สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวกับดักนกนะครับ มี สมาชิกนะครับถามมาว่าการทำ และกลไกการทำงานของกับดักนกชนิดนี้เป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ภาพรวมๆครับก่อนที่จะ ให้เห็นโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวจะถอดประกอบให้ดูนะครับว่าการทำงานเป็นไงครับที่สำคัญก็คือนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ จะยันไว้ที่เมนสปริงนะครับ ที่ ตัวที่ใช้ดีด นะครับ ใช้ดีด ตะไคร่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะค้ำนะครับ ดูนะครับ ปลายเหล็กนะครับ จะกดลงนะครับ สปริงนี้จะต่ำลง ตัวตะไคร่เนี่ยก็ จะลดต่ำลงมานะครับ แล้วมาขัดนะครับ เราเจาะรูไว้นะเห็นลวดนะครับ เจาะรูไว้เราบากไม้ตัวนี้นะครับ ขัดไว้นะครับ ดู การทำงานนะครับ เมื่อ นกนะครับ เหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบที่ไม้ตัวนี้ซึ่งขัดสลักไว้นะครับ น้ำหนักของนกนะครับ จะกดลงนะครับทำให้ สลัก ตัวนี้นะครับ หลุดออก นะครับ เหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้ก็จะดีดขึ้นนะครับ ก็จะบังคับ ส่วนของ โครงนะครับ ให้ดีดขึ้นนะครับ ให้นกอยู่ในนี้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดประกอบให้ดูอีกทีนะครับว่า เวลาไม่มีตะไคร่โครงสร้างมันยังไงจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็น ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็จะขึ้นไปอย่างนี้นะฮะไม้ตัวนี้นะครับ หลุดออกนะครับ หลุดออก สลักตัวนี้หลุดออกนะครับ เห็นนะครับ เหล็กดีดขึ้นนะครับ เหล็กนี้ดีดขึ้นนะครับ สปริงตัวนี้เราขดไว้ครับ เราขดนี่ก็ได้จากเหล็ก ใบปัดน้ำฝนนะครับ แกนใบปัดน้ำฝนที่ เสียแล้วนะครับ เราก็มาขดเป็นสปริงนะครับ ขดเป็นสปริง นะครับ เจาะรูมัดไว้นะครับให้ เขามีแรง นะครับให้เขามีแรงดีดนะครับให้มีแรงดีดขึ้นเราอยากจะได้แข็งไงก็หาลวดใหญ่ๆนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ลวดจากขอบยางรถยนต์ก็ได้นะครับมาพันสองเส้นนะครับ พันสองเส้นให้มันแข็งนะครับ ตรงนี้ก็เจาะรูนะครับกลไกนะครับ นะเจาะรูนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ นะครับการพันลวด การพันลวดเข้ากับไม้นะครับ การวาง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่าเวลาไม่มีตะไคร่เนี่ยเป็นยังไงจะได้มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ ครับเมื่อเราถอด ตะไคร่ออกนะครับ นะดูโครงสร้างนะครับดูกลไกนะครับนะฮะเหล็กตัวนี้นะครับสปริงขดไว้นะครับ เจาะรูมัดลวดไว้ครับไม่ให้เขาคลอนนะครับนะครับ จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับ มีข้อสงสัยไหมครับนะฮะว่าเหล็กตัวนี้อยู่ได้ไงนะครับ นะครับ น้องถามว่า สปริงตัวนี้ทำยังไงให้มันดีดขึ้นนะครับมาดูนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ เหล็กตัวนี้เราเจาะรูนะครับเจาะรูไว้นะครับเจาะรูไว้ นะคาดอย่างนี้นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ ครับ ผมว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจขั้นตอนหน่อยก็ทำได้ครับไม้ตัวนี้เจาะนะครับเจาะให้หลวมๆนะครับใส่สลักไว้นะครับ ให้เขาให้ตัวได้นะครับ นะครับ นะฮะ ดูอีกทีนะครับ นะเมื่อไม่มีตะไคร่จะดูง่ายขึ้นนะครับ ทำยังไงให้สปริงดีดขึ้นนะครับก็นี่ฮะ ลวดตัวนี้นะครับสปริงปกติจะต้องดีดไปข้างบนนะครับแต่เราก็ดัดให้เขา นะครับฝืนนะครับในเมื่อเขาฝืนเขาก็จะมีแรงดีดนะครับ ลวดนะครับลวด นะครับ จาก นะฮะ ใบปัดน้ำฝนนะครับใช้ได้นะครับก็อยากให้แข็งก็พันหลายๆรอบนะครับ หรือว่าจะหาลวดสปริงอย่างอื่นมาทำก็ได้นะครับแต่ผมก็ใช้การ reuse นะครับนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ชัดเจนนะครับ นะดูนะฮะเวลาไม่มีตะไคร่นี่จะดูง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้กาวติดหรือใช้อะไรก็ได้พอดีเหล็กตรงนี้ผมเหลือผมก็เลยมาเสียบมันสวยๆแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ ดูนะฮะดูกลไกตรงนี้ครับตรงนี้น้ำหนักตรงนี้ดูนะฮะดูการทำงานนะครับ ดูนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ขั้นตอนการทำงาน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ได้ยากนะครับหารอบๆตัวได้นะครับมาทำ เล่นหรือว่าจะทำเพื่อการพาณิชย์ก็ หาวัสดุอุปกรณ์ดีๆให้ได้มาตรฐานนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ